สวัสดีครับ มีดราม่าอีกแล้วนะครับ คราวนี้เรื่องเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ แอดก็เออตามไปเผือกมาเหมือนเดิมนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปากแซบคอมเมนต์ของเราเหมือนเดิมนะครับ แอดรบกวนฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คนไทยเราอะเนาะ เออ ขยันสรรหาเรื่องขยันสรรหาราวกันเหลือเกินนะครับ อะไรที่เคยทำที่เมืองไทยอะ มันไม่ใช่ว่าจะไปทำที่ต่างประเทศแล้วทำได้นะครับ ต้องบอกว่าอะไร อย่าเอาความเคยชินของประเทศหนึ่งไปใช้กับอีกประเทศหนึ่งนะครับ วัฒนธรรมที่ต่างกัน กฎหมายมันก็ต่างกันเนาะ เออ อย่าไปเหมารวมว่าประเทศไทยคือจุดศูนย์กลางของโลกนะครับ อย่าไปคิดว่าอะไรที่ทำในไทยได้ก็จะสามารถทำที่ต่างประเทศได้นะครับ แอดบอกเลยว่าอย่าหาทำครับ หรืออย่าไปคิดอะไรแบบนั้นเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวจะได้ติดคุกหัวโตที่ต่างประเทศเอาได้นะครับ เออ แอดเตือนไว้แล้วนะครับ <coughs> ดราม่านี้มันก็เริ่มมาจากมีชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งนะครับ เขามาทวิตข้อความไว้ใน แอป X นะครับ เออ เขาบอกไว้ว่าคนไทยแอบลักลอบจับกุ้งมังกรอิเซะของญี่ปุ่นไปกินจำนวนมาก ผู้ชายไทยท่านนี้เขาใช้ชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านเมืองจิบะ เขาได้ทำการแอบลักลอบตกปลาอย่างผิดกฎหมาย โดยเขาได้กล่าวว่าทุกคนมีรสนิยมและความสุขที่ต่างกัน แต่เขากำลังทำลายระบบการจับปลาของประเทศญี่ปุ่น การกระทำแบบนี้ทำให้เขามีความสุขเหรอ พวกเขากำลังกินกุ้งมังกรอิเซะโดยวิธีการประกอบอาหารที่บ้าบอแบบนี้นะเหรอ สถานทูตไทยควรจะเป็นคนรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้ จากการกระทำของผู้ชายคนนี้ อืม <laughs> คนที่ญี่ปุ่นเขาก็มาทวิตด่าประมาณนี้นะครับ เออ แอดขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะงงกันเนาะ ว่าทำไมชายไทยคนนี้ถึงผิดนะครับ แล้วเขาผิดอะไร เพราะว่าถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยการไปตกกุ้งที่ทะเลเอามากินก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ เออ แต่ที่ญี่ปุ่นไม่ใช่นะครับ ทะเลคลองแม่น้ำทะเลสาบ เออ อะไรพวกนี้มันไม่ใช่พื้นที่สาธารณะนะครับ เขาถือว่าเป็นสมบัติของชาติครับ ไม่ใช่ใครอยากจะไปจับปลาก็จับ ใครอยากจะไปล่าอะไรก็ล่าได้นะครับ เขาจะมีข้อกำหนดไว้เลยครับว่าจะให้จับช่วงเดือนไหน จะให้จับช่วงไหน จะให้ทำยังไงอะไรครับ และบางสถานที่ก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ ถึงจะจับได้เนาะ เออ บางที่มันก็คือไปจับได้เลย แต่ว่ากำหนดช่วงเวลา แต่บางที่เนี่ยไปจับไม่ได้เลยครับ ต้องมีใบอนุญาตเท่านั้นถึงจะจับได้นะครับ ซึ่งต่างจากประเทศไทยเราอะ เออ ถ้าประเทศไทยเราถ้าเพื่อนมีบ้านติดทะเลอะ ก็เอาเบ็ดไปตกปลากิน ก็คือไม่มีใครว่าอะไร คือจับอะไรได้ก็กินอันนั้นนะครับ เออ แต่เราต้องมาเข้าใจก่อนว่ากฎและข้อห้ามของแต่ละประเทศอะมันไม่เหมือนกัน จะไปที่ไหนเราต้องศึกษาก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดเนาะ ถ้าถามแอดอะ แอดคิดว่า เอ่อ คนไทยท่านนี้ก็คงไม่รู้ข้อห้ามข้อนี้ก็เลยทำผิดไปนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดอ่ะเขาควรออกมาขอโทษพร้อมจ่ายค่าปรับ เออ และก็สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก คือถ้าออกมาสำนึกผิดอย่างจริงใจอ่ะ แอดคิดว่าคนญี่ปุ่นเขาน่าจะละเว้นโทษจำคุกให้นะครับ เออ เพราะว่ามันก็ยังไม่ถือเป็นคดีร้ายแรงมากนะครับ แต่ว่าค่าปรับก็แอบแรงอยู่เนาะ <laughs> เออ เขาปรับหนักอยู่ แต่ว่าก็ทำผิดไปแล้วอะก็ต้องยอมรับผลกรรมที่ตามมาไหมอะเนาะ อืม จะมาโอดครวญว่าไม่รู้ เออ ไม่รู้ว่าผิดอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ตำรวจที่นู่นเขาไม่ได้หยวนๆแบบตำรวจไทยนะครับ เออ ต้องแยกเนาะ หลังจากที่ชาวญี่ปุ่นท่านนี้เขาออกมาทวิตด่าออกไปนะครับ ก็มีชาวญี่ปุ่นหลายคนมากออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ โอเค เรามาลองรับฟังกันดูนะครับ ว่าเขามีความเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ อันนี้แอดแปลเฉพาะความเห็นของชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่จริงมันมีความเห็นของคนไทยที่พยายามไปขอโทษแทนเยอะมากด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นซ้ำๆเลยที่บอกว่าเอ้ยต้องขอโทษแทนผู้ชายท่านนี้ด้วยนะครับ ที่ทำให้เกิดความขายหน้าหรือว่าทำให้เกิด <coughs> เรื่องเสียหายที่ญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคเรามา เริ่มกันที่ความเห็นแรกกันดีกว่านะครับ เขามาบอกไว้ว่า ฉันจำได้ว่าค่าปรับมันมีค่าปรับอยู่ประมาณหนึ่งล้านเยนใช่ไหมสำหรับการลักลอบจับกุ้งมังกรอิเซะ โอ้ค่าปรับแพงมากเลยครับ ความเห็นถัดไปนะครับ ผมแปะไว้บน X ของสถานเอกอัครราชทูตไทยในญี่ปุ่น หากมีผู้รายงาน ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน รายขึ้นไป สถานทูตอาจจะตอบกลับเรา มาช่วยกันส่งวิดีโออาชญากรต่างชาติคนนี้ไปยังสถานทูตของพวกเขากันดีกว่า ความเห็นถัดไปนะครับ คนไทยชอบประเทศญี่ปุ่นมาก เราไม่ควรทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ เขาเป็นเพียงคนไม่ดีเพียงส่วนน้อยของคนไทยเท่านั้น อืม แอดไม่เห็นด้วยกับความเห็นนี้นะ จริงๆแอดบอกว่าควรทำให้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ดีแล้ว คือคนไทยส่วนใหญ่เขาไม่รู้ไงว่าทำแบบนี้ผิด ถ้ามันทำเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา มันจะได้รู้กันทั่วว่า เออ ถ้าคุณจะไปญี่ปุ่นน่ะ คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ เออ อย่าหาได้ทำแบบนี้นะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ ความเห็นถัดไปนะครับ กุ้งมังกรหนามนั้นไม่ได้รับความนิยมในประเทศไทย คนไทยไม่ชอบกินมัน ฉันคิดว่าคนในวิดีโอนี้น่าจะเป็นคนเวียดนามไม่ใช่คนไทย <laughs> ไม่น่าจะใช่หรอกครับ พิมพ์ภาษาไทย พูดภาษาไทยชัดขนาดนี้ คนไทยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่าโบยให้เวียดนามเลยนะ เออ แอดอายเขา ความเห็นถัดไปนะครับ ฉันจะส่งโพสต์นี้ไปยังสถานทูตไทย แล้วปล่อยให้พวกเขาจัดการกันเอง แอดว่า <coughs> อืม แอดว่าไม่พอหรอกครับ เออ ต้องแจ้งตำรวจจับด้วยเนาะ ความเห็นถัดไปนะครับ มันน่าอับอายมาก พวกเขาไม่ควรทำอะไรแบบนี้ที่นี่ อาชญากรคนนี้สมควรถูกลงโทษ ความเห็นถัดไปนะครับ ฉันสั่งกุ้งมังกรที่ร้านอาหารราคา หนึ่งหมื่นหกพัน เยน คุณแม่อยากทานก็เลยสั่งมา คุณกำลังแอบลักลอบจับกุ้งอีเซะใช่ไหม มันทำ <coughs> ขอโทษทีนะครับ แอดยังเป็นภูมิแพ้อากาศอยู่เลยนะครับ ทำไมคุณถึงไม่สั่งมาทานเอาล่ะ ความเห็นถัดไปนะครับ นอกจากรายงานเรื่องนี้ต่อตำรวจแล้ว ควรฟ้องร้องเขาด้วย ชาวต่างชาติทำให้ญี่ปุ่นเสียหายพวกนี้ พวกเราไม่ควรมองข้าม ความเห็นถัดไปนะครับ เขาแอบลักลอบทำผิดกฎหมาย นี่เรายังไม่โดนจับอีกเหรอ อืม อันนี้น่าจะแปลผิดนิดนึงหรือเปล่า แอดคิดว่ามันน่าจะแปลว่านี่เขายังไม่โดนจับอีกเหรอมากกว่านะครับ ความเห็นถัดไปนะครับ เมื่อไหร่คนไทยที่ชอบทำผิดกฎหมายจะหมดไป แล้วสถานทูตไทยจะออกมาขอโทษแทนชายผู้นี้หรือไม่ ความเห็นถัดไปนะครับ ไม่เพียงแต่กุ้งอิเซะเท่านั้น แต่ยังมีหอยโพกหัว สาหร่ายวากาเมะ สาหร่ายทะเล ปลาทรายแดง ปลาหมึก ปลาไหล หอยกาบ หอยเม่น และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ในการตกปลาครั้งแรก ตำรวจต้องตรวจสอบด้วย ร้านค้าหรือสมาคมประมง โปรดใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ถ้าจะซื้อของจากคนที่ไม่มีใบรับรอง ความเห็นถัดไปนะครับ สถานเอกอัครราช <coughs> โทษทีนะครับ สถานทูตไทยรู้ว่าเขาคือใครและอยู่ที่ไหนในประเทศญี่ปุ่น โปรดโปรดดำเนินการที่เหมาะสมกับบุคคลเหล่านี้ด้วย อืม <laughs> โอเคนะครับ จบแล้วนะครับ สำหรับความเห็นบางส่วนของชาวญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เจ้าของกระทู้เขาไม่ได้มาอัปเดตนะครับ ว่าบทสรุปเรื่องนี้มันไปจบลงที่ตรงไหน เออ แต่ติ๊ก ติ๊กต็อกของ อ่า คนไทยรายนี้นะครับ ก็โดนรถทัวร์คนไทยเราลงเยอะมากจนต้องปิดหนีไปเหมือนกันนะครับ เพราะในนั้นมันมีคลิปหลักฐานว่าแอบลักลอบจับกุ้งมังกรอีเซะมากินมาขายเยอะมาก เออ มีหลายคลิปมากเลยครับ มีแต่หลักฐานเด็ดๆให้ตำรวจญี่ปุ่นใช้จับตัวเองทั้งนั้นเลยครับ อืม ฮ่า งั้นแอดเตือนเลยนะครับ ใครที่จะไปอยู่เมืองนอกเนาะ ไปเที่ยว ไปทำงาน ไปเรียน หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แอดขอเตือนเลยแล้วกันนะครับ ศึกษาข้อกฎหมายของเขาให้ดีก่อนเนาะ ข้อห้ามของประเทศนั้นๆ ให้ดีก่อนที่เราจะไปนะครับ ว่า เออ อะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ เออ นะครับ แอดคิดว่าควรจะศึกษาก่อนอ่ะ เออ จะได้ไม่พลาดแบบคนไทยรายนี้เนาะ เพราะว่าเวลาพลาดแล้วว่า บางทีมัน บางทีบางคนถึงขนาดติดคุกนะ ไม่ใช่แค่โดนค่าปรับอะครับ แล้วมันตามช่วยเหลือกันตามช่วยเหลือมันยากมากเลยเวลาทำความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ต่างประเทศอะครับ แล้วแต่ละประเทศก็มี เขาเรียกอะไรอะบทลงโทษต่างกันด้วย บางที่ก็รุนแรงมากเลยนะครับ อย่างสิงคโปร์เป็นต้นเนาะ โอเค วันนี้แอดไปแล้วนะครับ รักนะครับ แอดรบกวนฝากกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ